สวัสดีค่ะ ในหน่วยที่ 2 เสภาขุนช้างขุนแผน ตอนขุนช้างถวายฎีกา เราจะมาพูดถึงความเป็นมาในเรื่องนี้ กล่าวกันว่าเป็นนิทานพื้นบ้านที่แต่งขึ้นจากเรื่องจริงที่เกิดขึ้นในสมัยกรุงศรีอยุธยา ซึ่งมีหลักฐานอยู่ในหนังสือคำให้การชาวกรุงเก่า โดยในเนื้อเรื่องจะกล่าวถึงสมเด็จพระพันวษา สันนิษฐานได้ว่าหมายถึงสมเด็จพระรามาธิบดีที่สอง ซึ่งกรุงศรีอยุธยามีกษัตริย์ปกครองทั้งหมด 33 พระองค์ และเป็นราชธานียาวนานถึง 417 ปี ในการขับเสภาในสมัยนั้นนิยมขับเฉพาะในงานมงคล และในเรื่องขุนช้างขุนแผนนี้ได้รับการยกย่องจากวรรณคดีสโมสรว่าเป็นยอดของกลอนเสภา และถือเป็นเรื่องที่ใช้ศึกษาความเป็นอยู่ของบรรพบุรุษในยุคนั้น ลักษณะคำประพันธ์ในเรื่องนี้แต่งเป็นกลอนสุภาพนำมาขับเสภา เราจึงเรียกว่ากลอนเสภา โดยใช้กรับในการขับ สำหรับผู้แต่งขุนช้างขุนแผนมีหลายตอน ผู้แต่งหลายคนที่นักเรียนรู้จักดี คือตอนกำเนิดพลายงาม แต่งโดยสุนทรภู่ ส่วนตอนที่นักเรียนเรียนนี้ ตอนขุนช้างถวายฎีกา ไม่ปรากฏนามผู้แต่ง
กลอนเสภาใช้ทำนองขับได้หลายทำนอง เช่น เสภาไทย เสภาลาว เสภามอญ มีกรับเป็นเครื่องประกอบสำคัญ ผู้ขับจะต้องขยับกรับให้เข้ากับทำนอง กลอนเสภามีลักษณะบังคับเช่นเดียวกับกลอนสุภาพ มีจำนวนคำวรรคละ 7-9 คำ ขึ้นอยู่กับจังหวะการเอื้อนลากเสียงของผู้ขับ แบ่งคำได้เป็น 2 2 3 หรือ 2 3 3 หรือ 3 2 3 หรือ 3 3 3
รุ่ง คืนพรุ่งนี้ไอ้ขุนช้าง จะนอนครางอิดออด กอด แต่มอน เอาวันทองของกู มาแนบนอน วันนี้ กูจะคอน ให้สม แค้น แล้วลงยันปิดหน้ามา สีหมอก ยา ออก รำพองขนองแลน บางเอา เศร้าอยู่อย่าดูแคลน สั่งมา แล้วก็แลน ไปสั่ง พราย สะกด ให้หลับหมดทั้งเคหาง ตองกู เตือนว่าจึงพัน พาย สร้างพรางรายมนสนทยาย ปลาย ข้าวสารสัตว์ บ ริกรรม ทิ้งขามหลังคาเลือนสะเทือนวาด ฝูง ปีศาจรักษาออกคราครำผู้คน บนเพอ ละเมอคลำ ซ้ำ สัตว์ มะนาวทิ้ง สถาน เรือน พรึง รอดออดอ่อนกล ลั่น ขวัญ ขุนช้างนั้นไปสู่ เถื่อน กอดวันทองฟัน อยู่ฟันเฟือน ก็ขยือน เหยียบไม้ ขึ้นหยุด ยืน